สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 27 ตุลาคมนะครับ ผมมาทำนี่ครับ ผมขายแค่ body นะครับ กับคอกีตาร์ตัวนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปมาเช็คให้ว่าคอสามารถปรับคอได้นะครับ สามารถ set up กีตาร์ได้ นะครับ ปรับคอได้ดีนะครับ แล้วก็หย่องคันโยกเนี่ย ผมเซตแค่คร่าวๆนะครับ ไม่ได้ set up ให้เป็นแบบมาตรฐานอะไรนะครับ คือหลายท่านขาย body คอเนี่ยเขาไม่ได้มา set up ให้ดูแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมทำให้ด้วยใจนะครับ ผมเอาปิกอัพที่เตรียมไว้ของผมเองเนี่ยสำหรับ ชุดนี้ผมจะไม่ได้ให้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมเตรียมไว้สำหรับ test body เท่านั้น ก่อนจะขาย body กับคอเนี่ยผมได้ set up คร่าวๆให้รู้ว่ามันใช้งานได้จริง แล้วจะให้ท่านฟังเสียงมันด้วยนะครับ ส่วนเรื่องสภาพของ body ที่สวยๆตัวเนี้ยเดี๋ยวดูในคลิปสภาพนะครับ ผมทำไว้ให้แยกกันแล้ว อันนี้เป็นเหล็กขันคอปกตินะครับ สามารถขันคอได้ fret ยังอยู่ในสภาพดี touching สายตอนนี้ สูงไม่มากครับ นะก็ขนาดปกติครับ ถ้าจะเอาให้มันเตี้ยมากเสียงมันก็แป๊กหมดนะครับกีตาร์ตัวละเป็นล้าน ถ้าปรับคอตรงมากสายเตี้ยมากมันก็เสียงออกมามันก็ตีบหมดบี้หมดนะครับ มันไม่ออกหรอก สามารถเอาไป set up ต่อเองได้นะครับ แล้ว ท่านที่ซื้อวันนี้คุ้มมาก ผมจะแถมหย่องที่ผม set up ให้นี้ไปด้วย รูแจ็คให้ไปด้วยพูดง่ายๆว่าคอลูกบิด string T ได้ไปหมดเลยครับ ผมจะถอดออกแค่ pickguard ชุด pickguard เนี่ยทั้งหมดชุด pickguard pickup ชุด volume ทั้งหมดเนี่ยถูกถอดออกเท่านั้นเองครับ เพราะว่าผมจะเอาชุด pickguard และปิกอัพนี้ไว้ ใส่ test body คอตัวต่อไปนะครับ ท่านต้องไปหา pickguard กับ ปิกอัพเองเท่านั้นนะครับ ขาย body คอ แถมหย่อง แถมคันโยกครับ ฟังเสียงคร่าวๆครับ ตอนนี้กีตาร์ต่อเข้า มิกเซอร์นะครับ อาจจะมีเสียงแตกผ้าบ้างนะครับ ผมใช้แก๊กผสมนะครับ แก๊ก neck ตอนนี้จะไล่ให้ดูว่ากีตาร์มัน set up ได้จริงๆ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงมันก่อนนะครับ แล้วผม set up คันโยกไว้แบบนี้ให้แล้วนะครับหย่องคันโยกเนี่ยสามารถกดได้งัดได้เหมือน Floyd Rose นะครับ เห็นไหมครับ กดลงได้แล้วงัดขึ้นได้นะครับ เห็นไหมครับมองไม่เห็น เลี้ยงสบายเลี้ยงสาย เดี๋ยวมันจะแตกนะครับ ให้ฟังเสียงนะครับ เสียงทแวงสวยงามแล้วหนา มันมองไม่เห็นเพราะว่าไม้อันเนี้ยมันบังมือมันบังระยะสายตาที่เราจะไปเล่นพอดีครับเนี่ยผมใช้ไม้ มันบังมองไม่เห็น fingerboard นะครับ พยายามลองขึ้นตัว neck ดูบ้างนะครับ กีตาร์ไม้เกณฑ์ขนาดนี้มันจะตอบสนองเสียงดีมากอยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลนะ อันนี้เป็นเสียง crunch นะครับใส่เสียงแตกนิดเดียว พวกกีตาร์พวกนี้เสียงมันดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงแตก maximum ให้ดูแต่ว่าจะต้องลด volume นะเอาคลิปนี้คร่าวๆพอ ให้รู้ว่ามันปรับคอได้อะถ้าอยากจะปรับคอนะครับเราจะปรับคอให้สายมันเตี้ยลงอีกก็ทำได้นะครับเราก็แค่ขันมาทางนี้นะครับขันเข้าหาตัวนะครับ แต่อย่าไปปรับเล่นนะถ้าไม่ได้เป็นช่างนะครับเดี๋ยวอันตรายมันต้องคลายสายด้วย นะครับเสียงมันจะกระแทกเสร็จแล้วก็ ตีบลงนิดนึง มันอยู่ที่เราชอบเลยครับเราสามารถปรับแต่งได้คอที่มันเหล็กขันคอขันได้เนี่ยสามารถให้ช่างไป set up ได้เลยนะครับราคาไม่กี่บาทหา volume pickguard มาลงเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะลองเล่นเสียงแตก maximum ให้ฟังแต่ว่าต้องลด volume ลงเยอะๆเลยไม่งั้นมัน peak คลิปนี้เป็นคลิปคร่าวๆให้รู้ว่ามัน set up ได้นะครับ ยองสามารถกดขึ้นโยกลงได้อย่างกับ Floyd Rose เลยนะครับ ผม set up สปริงกับน็อตไว้ให้แล้วนะครับท่านก็แค่ไปหา pickguard กับปิกอัพมาใส่นะครับ ลอง test นะครับน่าจะแตกเดี๋ยว ต้องลด ผมต้องลดลงเยอะๆเลยนะครับเหลือแค่นี้พอนะไม่รู้คุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับอัดมามันจะบีบหมดนะ ประมาณนี้น่าจะได้นะ ให้เสียงแตกแบบนี้ครับ ไม่เพี้ยนด้วยนะ เห็นไหมครับเวลาสายสูงนิดนึงอย่าไปกลัวครับมันอยู่ที่เราฝึกยิ่งสายสูงเสียงมันยิ่งเปิดนะครับ ทำให้ด้วยใจเนี่ยขนาดขาย body กับคอยังเอาสายมาใส่ มาปรับขันคอให้ดูเอาปิกอัพมาลงให้รู้ว่ากีตาร์เสียงมันเป็นแบบนี้แล้วก็ set up ได้จริงๆครับเอาละครับขาย body คอ ตามรายละเอียดที่บอกเลยนะครับใครซื้อวันนี้แถมยองแถมลูกบิดด้วยผมเอาแค่ชุด pickguard ชุดปิกอัพชุดวงจรนี้ออกเท่านั้นเอง ขอบพระคุณมากๆครับมีคลิปสภาพอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ดูแลด้วยใจครับ